สวัสดีค่ะ มาอยู่ในโซนของรถเข้าใหม่นะคะสำหรับวันนี้อยู่ที่เพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์นะคะโอ้โหพื้นที่เยอะมากๆนะคะสำหรับเพชรยนต์นะคะเป็นศูนย์รถยนต์มือสองที่ใหญ่ที่สุดในย่านนี้นะคะถ้าราคาคันไหนเก๋ไม่ได้พูดไปนะคะต้องขออภัยด้วยนะคะเพราะว่ารถเข้าใหม่บางคันนะคะยังไม่ได้มีราคานะคะวันนี้ก็จะอยู่ในโซนของรถเข้าใหม่นั่นเองของเพชรยนต์นะคะรถที่นี่นะคะมีรถมากกว่าห้าร้อยคันเลยสามสาขานะคะมีสาขาเสรีไทยนะคะแล้วก็มีสาขาสุวินทวงศ์นั่นเองเสรีไทยก็จะมีสองสาขาด้วยกันนะคะมีสาขาหกสิบแปดแยกหนึ่งแล้วก็สาขาเก้าสิบห้านะคะใครสนใจนะคะสอบถามข้อมูลในการออกรถกับเก๋ได้นะคะรถที่นี่ก็มีวารันตีหลังการขายให้มีช่างตรวจรถให้นะคะสำหรับวันนี้เก๋อยู่ในโซนรถเข้าใหม่นะคะมีรถเข้ามาหลากหลายมากๆนะคะมีทั้งรถตู้นะคะรถเก๋งรถกระบะนะคะมีให้เลือกเยอะเลยแล้วส่วนใหญ่นะคะรถของเราจะเป็นรถหน่วยงานปลดระวางนะคะข้อดีคือเช็คศูนย์เข้าศูนย์ตลอดนั่นเองนะคะด้านหน้าของเกตคันนี้นะคะก็จะเป็นตัว Toyota Altis นะคะเข้ามาใหม่ส่วนใหญ่จะเป็นรถหน่วยงานนะคะข้อดีคือเช็คศูนย์เข้าศูนย์ตลอดนั่นเองนะคะใครสนใจนะคะรถยนต์มือสองเกตแนะนำเลยซื้อรถทั้งทีต้องซื้อกับบริษัทที่มีความน่าเชื่อถืออย่างเพชรยนต์นะคะลูกค้าจะได้แต่รถคุณภาพดีๆเกรด A ไปใช้งานนะคะเราไม่ได้มีแค่รถเก๋งนะเรามีกระบะด้วยนะคะรถกระบะของเราส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถหน่วยงานเช่นกันนะคะอย่างเช่นคันนี้นะคะเป็นรถที่ใช้ดีออปชั่นดีเช่นกันนะคะสำหรับนิสสันนาวาร่านะคะคาริเบลคันนี้ สองจุดห้า อี แอล นะคะราคาเพียง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะได้รถปี สองพันสิบเก้า ไปใช้งานนะคะสี่ประตูยกสูงเกียร์ออโต้นะและคันนี้เป็นรถหน่วยงานปลดระวางนะคะข้อดีของรถหน่วยงานคือเขาเช็คศูนย์นั่นเองนะคะคันนี้นะคะเก็บรายละเอียดอยู่นะนะคะได้เป็นสี่ประตูนะคะสี่ประตูแล้วก็ได้เป็นรถใช้งานที่มีประวัติเช็คศูนย์นะคะคันนี้เป็นรถหน่วยงานราชการนะคะมีที่มาที่ไปตรวจสอบได้นะคะรถออปชั่นดีคันหนึ่งเลยนะคะอยากได้รถใช้งานสี่ประตูมี Carryboy นะคะแถม Carryboy มาให้เกณฑ์แนะนำเลยนะเพราะหนึ่งนะคะเอารถคันนี้ไปขนข้าวขนของหรือว่าค้าขายก็สามารถทำได้นะคะรถนิสสันนาวาร่าถือว่าเป็นรถรุ่นหนึ่งที่ใช้ดีเช่นกันนะคะสามารถเข้าศูนย์บริการได้ทั่วประเทศด้วยนะคะฝั่งนี้นะคะก็จะมีรถเข้าใหม่เช่นกันนะคะเพิ่งมาจอดเลยสำหรับ Honda ซี อาร์ วี นะคะคันนี้ได้เป็นตัวขับสี่นะคะใครสนใจนะคันนี้ปี สองพันสิบเก้า ราคายังไม่คลอดนะคะถ้าราคาได้มาเมื่อไหร่เดี๋ยวเกดแจ้งไปเป็นรถสภาพใหม่พร้อมใช้งานมากๆนะคะสำหรับคันนี้ได้เป็นรุ่น สองจุดสี่ นะคะเป็นรุ่น สองจุดสี่ อี เอส นั่นเองนะคะปี สิบเก้า ราคาเดี๋ยวแจ้งนะคะได้สีขาวสวยๆไปใช้งานเลขทะเบียนสวยๆด้วย เจ็ดสี่สี่หนึ่ง นะคะใครสนใจก็สอบถามเกได้นะคะแล้วก็จะมี Camry สีบรอนซ์เงินนะคะ Toyota Camry สีบรอนซ์เงินก็มีให้นะคะคันนี้ก็เป็นรถหน่วยงานเช่นกันนะคะรถสไตล์ผู้บริหารนะคะใครอยากได้คันไหนแจ้งเกได้นะคะมาดูรถตัวจริงมาทดลองขับกันได้เลยนะคะที่เพชรยนต์นะคะเปิดทุกวันนะคะตั้งแต่ เก้าโมงถึง สิบแปดนาฬิกา คันนี้สวยออปชั่นดีนะคะ สมรรถนะดีใช้แคมรี่ไปเลยนะคะ สนใจก็ติดต่อเกตที่เบอร์ด้านล่างได้เลย แอดไลน์มาคุยกัน ได้เป็นรุ่น สองจุดศูนย์ นะคะ ถ้าเป็นรุ่น สองจุดศูนย์ ปี สองพันสิบเก้า ยี่สิบ ราคาจะอยู่ที่ประมาณ หกพัน ปลายถึง เจ็ดพัน ต้นนะคะ ถ้ายังไงก็ติดต่อเกมาได้นะคะ มีตั้งแต่รถ มิว เอ็กซ์ ก็มีให้นะคะ รถตู้คอมพิวเตอร์ก็มีให้นะคะ อยากได้เป็นรุ่นไหนเป็นพิเศษนะคะ แจ้งเกมาได้เลยนะคะสำหรับ Isuzu มิว เอ็กซ์ นะคะ เป็นรถเจ็ดที่นั่งที่น่าสนใจเช่นกันนะคะ รถเจ็ดที่นั่งนะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท เป็นรุ่น สามจุดศูนย์ เนวินะคะ เป็นรถหน่วยงานปี สองพันสิบแปด นะคะ ราคานี้จัดไฟแนนซ์ผ่อนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เท่านั้นนะคะ มีหลายคันมากๆเข้ามาใหม่นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ประมาณแสนกลางเท่านั้นนะคะ อยากได้คันไหนรุ่นไหนนะคะ ก็สามารถแจ้งเกได้นะคะ นี่พาบุกโซนรถเข้าใหม่เลยนะคะ นี่ก็จะเป็นโซนช่างนะคะทำความสะอาดรถ เราก็จะมีทีมงานนะคะ มืออาชีพนะคะทำความสะอาดรถให้นะคะ ก่อนตั้งขายนั่นเองนะคะ มีทั้งกระบะนะคะ ตัวแคปตัวเตี้ยนะคะ ตัวสูงมีให้หมดเลยนะคะ อยากได้รุ่นไหนคันไหนนะคะ สอบถามข้อมูลเก๋ได้เลย มาดูรถตัวจริงมาที่เพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์ได้เลยนะคะ เก๋ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะ พาดูรถนะคะ แล้วก็ทดลองขับนะคะ ยังไม่ซื้อไม่เป็นไร แวะเข้ามาเยี่ยมชมกันก่อนนะคะ แล้วด้านหน้าของเราก็มีรถพร้อมขายเยอะเลยนะคะอ่ะคันนี้สีขาว ได้เป็นรถตู้นะคะ รถตู้เข้าใหม่คันนี้เกียร์ธรรมดานะคะสำหรับ Toyota Commuter สองจุดแปด นะคะ รถหน่วยงานเช่นกัน แต่คันนี้นะคะเขาแต่งเบาะมาเรียบร้อยนะคะ ได้เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลนะคะ แต่งเบาะ วี ไอ พี เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ แต่ว่าหลังคาน่าจะเดิมนะคะ เดี๋ยวดูด้านใน นี่เกียร์ธรรมดานะ ราคาอยู่ที่ เก้าแสน นะจ๊ะ โอ้โห เบาะ พับเรียบนอนได้ นี่นอนสบายกว้างขวางมากๆ แล้วเบาะสวยนะคะ เบาะหนังใหญ่นะคะ เบาะสวยเลยคันนี้นะคะ ใครสนใจสำหรับรถตู้นะคะ หน้ายาวเรามีให้เลือกหลายคันนะคะ มีรถเข้ามาใหม่หลายคันด้วยนะคะ คันนี้นะคะก็เป็นรถหน่วยงานนะคะ รถหน่วยงานประวัติเช็คศูนย์ตลอดนะคะ ได้เบาะแต่ง วี ไอ พี มาเรียบร้อยนะคะ ใครที่รับงานนะคะ เอารถไปรับงานคันนี้ก็ถือว่าเป็นรถพร้อมใช้เลย เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สนใจคันนี้นะคะ ติดต่อเกได้เลยนะคะ เป็นรถเข้าใหม่เช่นกันนะคะ มาดูอีกหลายคันเลยที่เข้ามาใหม่นะคะ ฝั่งนี้ นี่เลยนะคะ เป็นรถเข้าใหม่มีรถตู้ด้วยนะคะ รถตู้คันนี้นะคะ เก้าแสน เช่นกันนะคะ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ราคานี้นะคะจัดไฟแนนซ์ได้นะคะ สามารถสอบถามข้อมูลในเรื่องของการจัดไฟแนนซ์ได้เลยเป็นรถหน่วยงานปลดระวางเช่นกันนะคะสำ สำหรับตัวรถตู้นะคะ เกียร์ธรรมดานะคะคันนี้นะแล้วก็จะมีรถตู้หน้าสั้นนะคะ คันนี้รู้สึกว่าจะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ เกียร์ออโต้จะขายอยู่ที่ประมาณคันนี้นะคะ ปี สองพันสิบเก้า ขายอยู่ที่ แปดแสน แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน นี่นะคะเป็นเกียร์ออโต้ใช้งานง่ายนะคะหน้าจอมีให้พร้อมแล้วนะคันนี้นะคะใครสนใจนะคะสำหรับรถตู้ของเรามีให้เลือกเยอะเป็นรถหน่วยงานนี่รถเข้าใหม่นะคะช่างเขาจะพับเบาะนะคะทำความสะอาดอยู่นะคันนี้นะคะแต่ได้หน้าจอได้ลำโพงมาแล้วนะนี่นะคะก็จะได้ทุกอย่างนะคะเป็นรถที่พร้อมใช้นะคะชุดลำโพงมีให้พร้อมม่านม่านบังแดดก็มีให้นะคะสนใจนะคะรถตู้หน้ายาวหน้าสั้นนะคะติดต่อเกได้เลยนะคะมาดูรถตัวจริงมาทดลองขับกันได้นะคะรถที่นี่นะคะมีวารันตีหลังการขายให้มีช่างตรวจรถให้สบายใจได้เลยนะคะนี่ก็จะเป็นตัว Toyota Commuter สองจุดแปด นะคะราคาอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่น เองนะคะเกียร์ออโต้ปีสิบเก้านะคะราคานี้เลขไมล์อยู่ที่ แสนห้าหมื่น เท่านั้นนะคะแล้วก็จะมีด้านนี้จะ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคันนี้นะคะได้เป็น Toyota Commuter สามจุดศูนย์ นะคะคันนี้ก็ได้เป็นเกียร์ออโต้เช่นกันนะคะรถพร้อมใช้งานทุกคันเลยนะคะอยากได้คันไหนรุ่นไหนนะคะสอบถามข้อมูลเกียร์ได้นะคะมาดูคันนี้กันบ้างดีกว่านะคะสำหรับ Isuzu คันนี้นะคะขนาดเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ลิตรนะคันนี้นะคะเพิ่งเข้ามาใหม่สภาพสวยเดิมมากๆนะคะแล้วสีเดิมสวยเลยนะคะคันนี้เพิ่งเข้ามานะคะราคาแค่ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทโอ้โหคันนี้บอกได้เลยว่าเจ้าของเดิมดูแลรถดีมากๆได้กุญแจมาสองชุดเลยนะคะได้กุญแจมาสองชุดด้วยนะคะรถเข้าใหม่คันนี้นะคะเป็นเจ็ดที่นั่งนะคะเป็นเจ็ดที่นั่งแต่ได้เกียร์ธรรมดานะคะคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดา เกียร์ธรรมดา ด้านในนะคะคือเจ้าของเดิมดูแลรถดีกว้างขวาง นี่นะคะได้เป็นเบาะหนังนะเจ็ดที่นั่งนะคะเป็นรถสวยพร้อมใช้มากๆใครสนใจคันนี้นะคะสอบถามติดต่อเกได้เลยนะคะเป็นรถที่น่าใช้แล้วล้อยาง ลูกค้าเดิมเพิ่งเปลี่ยนมานะคะ เป็นล้อแบบแนวสายลุยนิดนึงนะคะแต่คุ้มนะคะคันนี้ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะใครสนใจนะคะมาชมรถตัวจริงมาทดลองขับกันได้นะคะมาที่เพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์ได้เลยนะคะที่นี่มีรถสวยพร้อมใช้หลายคันมากๆเลยนะคะนี่ก็จะเป็นบรรยากาศของเพชรยนต์กว้างขวางมากเก็บพาไล่ดูตั้งแต่ด้านหลังนะคะเป็นรถเข้าใหม่นี่ก็จะเป็นรถพร้อมพร้อมขับพร้อมขับกลับบ้านเลยพร้อมขายนะคะนี่นะคะมีเจ็ดที่นั่งมีกระบะด้วยนะคะคันนี้ก็เพิ่งเข้ามานะคะจะเป็นตัว Revo นะคะ Revo สองจุดสี่ มิดนะคะคันนี้ราคาอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่น นะคะ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท นี่นะคะรถยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะแต่เป็นรถสวยพร้อมใช้มากๆเลยนะคะใครสนใจนะคะสำหรับ Revo นะคะ สองจุดสี่ มิดคันนี้ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะแล้วก็เป็นรถอเนกประสงค์สำหรับครอบครัวนะคะใช้งานกันสบายๆเลยนะคะถ้าสนใจก็ติดต่อเกมมาได้เลยนะคะที่นี่มีรถให้เลือกเยอะนะคะ เอส ยู วี นะคะหรือว่าเป็น พี พี วี นะคะมีให้เลือกหลายคันเลยนะคะอยากได้คันไหนรุ่นไหนนะคะติดต่อเกมมาได้เลยนะคะนี่ก็จะเป็นโซนรถ พี พี วี นะคะสำหรับตัว Isuzu Mu X นะคะราคาเริ่มต้น หกแสน หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะจัดไฟแนนซ์จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เท่านั้นนะคะสนใจคันไหนก็แจ้งเก๋ได้นะคะได้เป็นเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ลิตรด้วยนะคะแล้วก็จะมีเป็นตัว Toyota Corolla Cross นะคะมีทั้ง Honda ซี อาร์ วี นะคะเป็นรถสำหรับครอบครัวได้เลยนะคะวันนี้พาดูโอ้โหยังไม่ถึงครึ่งทางเลยนะคะก็จะเป็นทั้งโซนรถเข้าใหม่นะคะแล้วก็รถรถเอ่อพร้อมขายนะคะ อยากได้คันไหนก็แจ้งเกมาได้เลยนะคะนี่นะคะบรรยากาศของเพชรยนต์ยามเย็นนะคะลูกค้าเสาร์อาทิตย์นะคะไม่ได้ไปไหนมาดูรถได้นะคะยังไม่ซื้อไม่เป็นไรแวะมาเยี่ยมชมกันได้เลยนะคะเกดพาดูรถแล้วก็ทดลองขับกันได้นะคะรถเจ็ดที่นั่งเราก็มีหลายแบรนด์ที่น่าสนใจนะคะ Toyota นะคะก็จะเป็นตัว Fortuner นะคะแล้วก็ Isuzu Mu X นะคะก็ ซี อาร์ วี นะคะน่าสนใจหลายคันนะคะสอบถามข้อมูลเกได้เลยนะคะมาดูรถตัวจริงมาทดลองขับแล้วที่นี่มีวารันตีหลังการขายให้มีช่างตรวจรถให้ด้วยนะคะสบายใจได้เลยนะคะวันนี้เก๋ก็พาดูรถพอประมาณนี้ก่อนนะคะถ้าท่านไหนสนใจอยากเข้ามาชมรถตัวจริงนะคะโทรติดต่อเก๋ที่เบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะมาดูรถได้นะวันนี้ต้องขอบพระคุณสำหรับการรับชมขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าของเก๋แน่นอนนะคะจะมารีวิวรถสวยๆให้ชมกันอีกนะคะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากเลยนะคะแล้วเจอกันใหม่นะสวัสดีค่ะ